It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day.
อืม สวัสดีครับทุกคนอาหารของเล็กวันนี้เราอยู่กันที่โซนราชเทวีครับผมคือปากซอยเนี่ยเป็น บี ที เอส ราชเทวีครับผมซึ่งเดินเข้าซอยมาชื่อว่าซอยพญานาคครับผมคือในซอยเนี่ยมีร้านอาหารเยอะมากแต่ว่ามันมีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ในนี้ครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาท แค่ สามสิบห้า บาท แต่คุณผู้ชมคงคิดว่าเฮ้ยร้านอาหารญี่ปุ่น สามสิบห้า บาทเนี่ยมันต้องแบบไก่กาหรือเปล่าปาจิงโกะหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับผมเพราะว่าเชฟคนเก่าซึ่งตอนนี้เขาเขาเสียไปแล้วนะครับเขาไปเป็นเชฟอยู่ที่ญี่ปุ่นมาแบบเป็น สิบ ปีครับผมร้านนี้ครับผมไดคาตานาอาหารญี่ปุ่นเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาทมาเลยจ้ะ
Let's make this love last till Valentine's. Let's spend this night together. Let this fire burn inside our hearts. Let us soak in all the pleasure.
นี่คือ Hidden Gem ครับผมที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางเมือง ไม่ใช่แบบอาหารญี่ปุ่นแบบแนวซูชิหรือว่าซาชิมิอะไรเงี้ยนะแต่เป็นอาหารญี่ปุ่นแบบข้าวหน้า เป็นข้าวหน้าอย่างเช่นอันนี้ ผู้ชมทายว่าราคาเท่าไหร่ นี่คือ ห้าสิบ บาท
These wine-colored days, summer is gone. Deep cold velvet nights when we are one.
อร่อย คือเป็นรสชาติแบบ homey homey อ่ะคุณผู้ชม feel รู้จักนี่ปะเด็กๆรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้ารุ่นเล็กอ่ะต้องรู้จักแน่คือ Skylark ที่อยู่ตาม food court ห้างต่างๆ เมื่อก่อนอ่ะที่เป็นรูปนกอ่ะที่เขาจะมีขายแบบพวกเนี้ยพวกคัตสึด้งมีแฮมเบอร์กมีไก่เทริยากิอะไรเงี้ยเป็น feel นั้น ด้วยความที่อันนี้เป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว บ้านแม่ๆเขาอยู่ข้างในนี้นะเขาอยู่ในนี้มา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะแล้วเขาก็มาเปิดอยู่ในปากซอยบ้าน มันเลยมีความรู้สึกแบบเหมือนกินข้าวที่บ้านเรารสชาติคือแบบรู้สึกมันสะอาด คือแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบแสงออกปากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแบบเออมันเป็นรสชาติของความอบอุ่นเหมือน ถ้าเกิดเป็นที่ญี่ปุ่นมันก็คือแบบคงเป็นแบบใส่ยูกะตะทำอะไรเงี้ยนะ
Soon the sun will melt this love. We could part and never look back. Life will shortly have.
อันนี้เรียกว่าเป็นเมนูรวมย่าง ซึ่งเป็นเมนูที่เมื่อกี้เล็กเดินเข้ามาแล้วแบบเห็นลูกค้าที่เข้ามาเขาพูดกันตั้งแต่หน้าร้านเลย รวมย่างรวมย่างรวมย่างคนจะสั่งเมนูนี้เยอะมาก เพราะว่าปกติแล้วข้าวหน้าแฮมเบอร์กกับไข่ดาวเนี่ยห้าสิบบาทใช่ไหมอันนี้ได้สเต็กหมูมาชิ้นหนึ่งได้ไก่เทริยากิมาอีกเท่านี้ หกสิบห้า บาท เพิ่ม สิบห้า บาทได้หมูได้ไก่ คุ้มมากจริงนี่ราชเทวีนะคุณผู้ชมนี่คือราชเทวีปากซอยมีรถไฟฟ้านะ เหงื่อเหงื่อเหงื่อ เป็นแฮมเบอร์กหมูที่เขาทำเอง feel หมูสับแล้วมีแบบหัวหอม definition ที่ง่ายที่สุดคือเป็นแบบอาหารญี่ปุ่นในไทยแบบรสชาติสมัยก่อนนะคุณผู้ชม กินง่ายๆ รสชาติถูกปากคนไทย ซอสเซิร์ชจะแบบมีความเข้มข้น มีรสชาติมากกว่าของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย อืมหนังมีความแบบกรอบซุบซวบเบาๆ แต่ด้วยความที่ปกติแล้วนะ แต่ละเมนูอ่ะที่ร้านเขาจะไม่ได้มีซอสเดียว อย่างซอสอันนี้ที่ราดมาเป็นซอสเกรวี่ครับผม ซึ่งปกติเขาจะเสิร์ฟกับสเต็กเสิร์ฟกับแฮมเบอร์กแต่ว่าสะโพกไก่ของที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟกับซอสเทริยากินี่เล็กขอแยกมา อืม นี่คือซอสเทริยากิในความทรงจำเป็นรสชาติที่อบอุ่นนะอย่างที่บอกนะถ้าเกิดคนวัยเท่าเล็กนะยี่สิบกว่าสามสิบอะตอนเด็กๆเราจะได้กินอาหารญี่ปุ่นรสชาติแบบนี้ เราจะไม่ได้กินแบบโอมากาเสะจะไม่ได้กินแบบ fine dining ญี่ปุ่น เราจะไม่มีอะไรงั้นเนี่ยคืออาหารญี่ปุ่นของคนไทยสมัยก่อนจริงๆ อืม นุ่มๆเด้งๆอ่ะมาไข่ดาวหืม อย่างที่เล็กบอกมาเมื่อกี้ซอสทุกอย่างเขาทำเองหมดเลย แล้วก็ด้วยความที่รสชาติแต่ละอย่างนะมันจะมีความเค็มๆหวานๆไปซะทุกอย่างสำหรับสายแซ่บไม่ต้องกลัวเขามีพริกพริกแบบญี่ปุ่นให้นี่ อันนี้เป็นพริกน้ำส้มที่ทำเองเรียกว่ามันต้องเข้ากับพวกนี้แน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้กินเผ็ดเก่งโทษที อืมเป็นพริกน้ำส้มแนวร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเปรี้ยวๆเผ็ดนิดเดียวไม่ค่อยหวานเน้นเปรี้ยวไปเลยอะแล้วมันกินกับอะไรหวานๆเค็มๆมันเข้า และเนี่ยคือเมนูที่เป็นราคาเริ่มต้นของที่นี่เกี๊ยวซ่าห้าชิ้นสามสิบห้าบาท
With you, the sun is shining.
ชิ้นแบบเท่านี้ครึ่งหน้าแล้วคุณผู้ชมเห็นน่ะ ต้องคิดเหมือนเล็กว่าซุปเปอร์แน่ๆถูกไหมแต่สรุปทำเองค่ะจ้วงเข้าไปที่น้ำจิ้มแบบนี้
Lean on you. Ooh, you catch me like a
หื ม อืม
from a
ไส้แน่นๆนะคุณผู้ชมคือไส้เท่าที่ดูเนี่ยเป็นแบบกะหล่ำหมูสับแล้วก็ปรุงรสมาแป้งหนาเป็น feel เกี๊ยวจีนอะแล้วไส้ก็ไปทางจีนด้วยก็คือเป็นแบบที่เล็กบอกเป็นกะหล่ำหมูสับอันนี้อร่อยมากให้เฮียกิน ใช่ อร่อยแล้วเหมือนจุยกล้วย เกี๊ยวซ่าเนี่ยห้ามพลาดเริ่มต้นสามสิบห้าบาท
The way you make me feel is so good, baby. So good, so good.
นี่คือกุ้งเทมปุระสี่ตัวแปดสิบบาท แต่นี่น้ำจิ้มก็แปลกน้ำจิ้มเนี่ยเห็นป่ะน้ำจิ้มเขาก็จะไม่ใช่น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเทมปุระจริงๆน้ำจิ้มเทมปุระจริงๆต้องเป็นแบบน้ำใสๆน้ำตาลน้ำตาลถูกไหม นี่ก็เป็นแบบอาหารญี่ปุ่นของคนไทย กุ้งเลย กุ้งเลย อร่อย ซอสอันนี้จะมีความเค็มๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ หอมบ๊วย มีความเกรวี่ผสมบ๊วยเบาๆ แล้วมีความเปรี้ยวๆ แตกต่าง อันนี้ไม่เคยกิน ไม่เคยกินซอสรสชาตินี้มาก่อน รสชาติมันแปลกๆอะแต่ว่าที่แน่ๆคือกุ้งตัวเบิ่มๆนะ กุ้งยาวเท่าแป้งนะ ไม่ใช่กุ้งแบบสั้นๆนะ นี่ประทับใจมากนะคุณผู้ชม คือมันแบบอาหารญี่ปุ่นแบบไทยๆพูดงี้ดีกว่า ซึ่งทุกอย่างเล็กพูดได้เลยว่าอร่อยและกินง่ายๆหมด เด็กๆน่าชอบร้านนี้มาก อาหารรสชาติแบบนี้เด็กๆชอบมาก ง่ายๆคือเล็กว่าถ้าเกิดแวะเวียนผ่านมาแถวเนี้ยนี่คือร้านที่ควรมาฝากท้องมากินมื้อกลางวันมื้อเช้าก็ได้ ซอยพญานาคจากปากซอยเนี่ยมีโรงแรมเอเชียอยู่ ก็คือตรง บี ที เอส ราชเทวีเลย เดินเข้าซอยมา สามร้อย เมตรจะอยู่ขวามือ แต่ว่านี่เดี๋ยวเล็กเล็งไว้เมื่อกี้ตรงข้ามมันมีร้านรถเข็นที่เป็นปอเปี๊ยะสดอยู่ นี่ฮะ ตรงข้ามเนี่ยมีร้านปอเปี๊ยะสดเป็นรถเข็นอยู่ ซึ่งปอเปี๊ยะสดอะเล็กรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเมนูที่หากินค่อนข้างยากไง แล้วเนี่ยเป็นแบบรถเข็นทำสดๆ ต้องอร่อยแน่นอน
I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good.
ช่วงเช้าอยู่ตรงไหนฮะ
ก็จะเข็นตั้งแต่ช่วงซอย สิบสอง ลงมาประมาณ เก้าโมงกว่าอะไร
และนี่คือซอยอะไรฮะ
อันนี้คือซอยพญานาค
ก็คือเที่ยงเที่ยงจะมาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาปอเปี๊ยะถึงที่ครับ
ทานนี่เนาะ
ยืนกินตรงนี้เลยได้ครับ อ๋อ มีเป็นจาน อ๋อ นั่งกินตรงนั้นได้เลยใช่ไหมฮะ อ๋อ โอเค ชอบอะไรอย่างนี้มาก
So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feel so good, so good.
นี่เป็นเมนูที่เล็กชอบมากเลยนะปอเปี๊ยะสดเนี่ยกินกินตอนเด็กๆบ่อยมากเดี๋ยวนี้มันหากินยากแล้วที่เป็นแบบ real real street แบบเนี้ยอืมกลมกล่อมมาก คือปอเปี๊ยะสดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบก็จะมีไส้ที่เป็นถั่วงอกเนาะมีเต้าหู้พะโล้กุนเชียง ปูอัด หมูตั้ง หมูตั้งเนี่ยคือเป็นเนื้อหมูหนังหมูเอาไปพะโล้ครับผมแล้วก็ไปเหมือนเอาไปทำให้มันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ๋อดูเผินๆนึกว่ากุนเชียงนะ
กุนเชียงจะเป็นออกแดงๆหน่อย อันนี้จะออกเค็มหน่อย
เออ มันเป็นแบบพะโล้พะโล้อะไม่รู้ว่ารสชาติคืออะไร แต่ว่าเออ มันเป็นแบบกลิ่นหมูแห้งๆ ฉ่ำๆ คือข้างนอกมันแห้งๆ แต่ข้างในมันแบบมีความแบบมันๆ ฉ่ำๆ เออ แล้วก็แบบเป็นกลิ่นพะโล้เฮ้ยนี่เพิ่งเคยกินนะเนี่ย เพิ่งเคยกินเปล่าๆอะ ไปเนี่ยแล้วกินกับพริกดองซอยต้นหอม ปอเปี๊ยะสดกิ่งเพชรคือเขาจะเข็นมาจากซอย สิบสอง ช่วงเก้าโมงกว่าๆเขาจะเข็นอยู่ตรงนู้นพอช่วงเที่ยงช่วงอาหารกลางวันเนี่ยเขาจะมาตั้งอยู่ตรงข้ามไดคาตานา แล้วหลังช่วงบ่ายไปเขาจะเข็นไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ไงก็ถ้าใครได้มากินไดคาตานาแล้วอยากลองปอเปี๊ยะสดนะฮะหรือใครไม่เคยกินปอเปี๊ยะสดเนี่ยอันนี้คือเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมสุดๆได้กลับบ้านอีกแล้วจริงในซอยพญานาคกับโซนราชเทวีเนี่ยของกินมีอีกเยอะเลยนะผมไว้จะมาตะลุยย่านนี้กันแต่วันนี้อาหารของเล็กแค่นี้ก่อนเบาๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมกับอาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจัง อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงรอตามครับผม